สุดยอด ในที่สุดก็สำเร็จความสามัคคีของเราใช่ไหมเฟิร์น เสียงดังฟังชัดจากพี่ไม้ เป็นการทำงานที่มีความสุขมากครับผมนอนทำกระดึบกระดึบ กลุ่มนี้ก็กำลังขมักเขม้นกันสุดยอด นอนทำอย่างมีความสุขนะครับ <laughs> ท่ามกลางห้องแอร์ติดแอร์ ท่ามกลางธรรมชาติ คิรัวอีกแล้ว ใช่กิรัวไหม มันกิโลตรงไหน ไม่ใช่ฮันเตอร์เนาะ แต่หน้าตามันคล้ายๆกันอ่ะ อ๋อไม่เหมือน สีขาว โอเคค่ะ ครูอำเล่นเฉยๆดูว่าเธอดูฮันเตอร์หรือเปล่า <laughs> กลุ่มนี้ยังคงน่ารักเหมือนเดิมนะครับ <laughs> กลุ่มนี้ทำอะไรกัน ช่วยบอกแรงบันดาลใจหน่อยครับ ระหว่างทางนี่สำคัญนะที่มา สำคัญมากๆเลย
มันก็จะเป็นอันนี้คือชีวิตตอนที่อยู่บนดาวอังคารนะ แล้วก็จะเป็นชุดที่ออกแบบเมื่อวานไปแล้วก็มีเทคโนโลยีมี ตัวหุ่นยนต์ในช่วยในการแบบทำงานแบบหรือว่าแบบการใช้ชีวิตอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็มีเป็นบ้านที่เป็นลักษณะเหมือนโดมครับ
อ๋อสุดยอดครับ ตรงนี้ยังคงสุดยอดเหมือนเดิม โอ้พี่คาบีเขาเรามาหัดเขียนกอไก่กันหรือเปล่าเนี่ย จดหมายบอกแล้วก็บอกว่า
จดเอาไว้
<laughs> จดโอ้ อันนี้เป็นการสรุปกิจกรรมค่าย STEM นะครับแล้วก็ วาดภาพแรงบันดาลใจจากธรรมชาติ เป็นการทำงานที่มีความสุขมากนะครับ มีดนตรีประกอบ
น้องๆเก็บตัวเก็บอุปกรณ์นะคะเก็บอุปกรณ์ใส่ตะกร้าแล้วก็ส่งคืนพี่ๆได้เลยนะคะ
ครับ
แล แล้วกลับมานั่งเป็นสีเหมือนเดิมนะคะ กลับมานั่งเป็นสีให้เรียบร้อยเหมือนเดิม เตรียมตัวขึ้นนำเสนอบนเวทีนะคะ
โอเคนะครับ ตอนนี้ผ่านไป1 ชั่วโมงนะครับ <laughs> 1 ชั่วโมงไม่เสร็จแต่เสร็จภายใน5 นาทีสุดยอด ใช่ไหม <laughs> โอ้ปิกัสโซอยู่กลุ่มนี้นี่เอง รูปอะไรครับ เปิดเผยความลับหน่อยครับ ผู้ชายคนนี้ชื่อใคร ทำไมแอบวาดรูปครูเหรอ ชื่ออะไรนะ
พี่เอกะค่ะ
เปล่า <laughs> เอาใหม่อีกรอบสิชื่ออะไรนะ <laughs> สุดยอดเท่มากเลย นี่คือร่องรอยความสวยนะครับ เกิดจากการร่วมมือกัน โอ้โห สเก็ตภาพ ภาพนี้ใช้เวลาวาด1 ชั่วโมงด้วยคน20 คน <laughs> สวยมากเลย เดี๋ยวเรามาดูนักเรียนเด็กๆ SME เรา present นะครับ ว่าแรงบันดาลใจที่ได้จากธรรมชาติ จะเป็นอย่างไรนะครับ ใน EP ต่อไปนะครับ นี้เราดูบรรยากาศการทำงานของเด็กๆในช่วง 5 นาทีสุดท้ายนะครับ กิจกรรมนี้ใช้เวลา 1 ชั่วโมงนะครับ ในการ brainstorming มีความคิดอิสระนะครับ จากกิจกรรม ที่อบรมมา 2 วัน วันที่ 3 นะครับ วันนี้ โอ้มีการเล่นสีด้วยนะครับ กลุ่มนี้รู้สึกจะมีเทคนิค การใช้น้ำลายใช่ไหม เฮ้ย <laughs> น้ำลายหรือเปล่า เราใช้อะไรครับ อ๋อที่ช่วยใช้สี เป็นเทคนิคที่ครูมาลีหงทองสอนมาใช่ไหมครับ <laughs> ครูจำชื่อถูกไหมครูอนุบาลชื่ออะไรนะ อ๋อครูปู เนี่ย ท่านผู้ชมกลับหัว โอ้เบื้องหลังความสวยนะครับ เกิดจากการ สุดยอดสุดยอด มีท่านผู้ชมคาวีนะครับ FC คาวี <laughs> มาตลอดนั่งอยู่ห้องนี้ด้วย ช่วยกันขายของดีมากครับคาวี เรามาดูเบื้องหลังของยาน อันนี้ยานอะไรครับผม
การ ดาวเทียมครับ
ดาวเทียม <laughs> ยังไม่เปิดเผยความลับนะครับ
ครับเดี๋ยวความลับครับ
ดาวอะไรคะ
เรามีไปเบิ่งครับ
ดาวไม่รู้ มีทั้งดาวนะครับ แล้วก็ดาวเทียม satellite เหมือนอะไรคะ กระหังหรือเปล่า ยอดนะครับ อ้าวมี FC คาวีนะครับมาหาตัวตนคาวีอยู่ไหน <laughs> ใครวิ่งเข้ามาดูทีหลังนะครับ เด็กชายคาวีคนนี้ครับคนนี้นะครับ
ใครครับครู FC อ่ะ
FC คาวี
อ๋อก็มีอยู่คนเดียวอ่ะ คนดูไลค์กี่คนนะครู
ไม่มีครับ
ฮะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไปแชร์
ของเรายังไม่ดัง
เดี๋ยวผมแชร์
คุณ อันนี้เพิ่งไลฟ์เป็นค่ายแรกนะครับ ตอนนี้ครับ5 นาทีสุดท้ายเสร็จภายใน5 นาที
น้องๆคะตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะให้เก็บอุปกรณ์นะคะ
หมดเวลาแล้ว
ส่งคืนที่ได้เลยนะคะ
หมดเวลาค่ะ
หมดเวลาแล้วนะคะกลับมานั่งนะคะกลับมานั่งเป็นสีเหมือนเดิมเตรียมตัวนำเสนอนะคะ
อ้าว น่ารักนะครับโอ้โทษครับโทษครับ สวยมากเลยนะครับ เรามาดูการนำเสนอของ น้องๆ SB ภาษาวิทยาคารใน EP ต่อไปนะครับ